หลายท่านนะร้องตามกันในใจนะฮะอาจจะไม่แม่นเนื้อนะกลัวพุ่งออกไปแล้วแบบว่าไม่เป็นไรครับหลายท่านต้องบอกว่าคนไทยนะหลายคนนี้ชอบเป็นนิสัยเดียวกันเวลาร้องเพลงถ้าเกิดว่าท่อนที่ไม่มั่นใจก็จะแบบดำน้ำไปก่อน ไม่มีใครรู้ สิ่ง นี้ใด ไม่เป็นไรครับได้ครับผมมันเป็นการที่แบบว่าเราอาศัยความแถไปครับบางทีนักร้องก็เป็นเหมือนกันบางงานเนี่ยไปงานเพลงแรกที่ผมร้องไปเมื่อสักครู่นี้แพ้ทาง เอ๊ะเนื้อมันร้องยังไงดนตรีขึ้นมาแล้วครับผมดนตรีมาแล้วดนตรีเลยไปแล้ว จำไม่ได้ครับต้องบอกว่านักดนตรีหยุดก่อน ถามคนดูครับว่าเนื้อร้องยังไงนะฮะหลายคนหัวเราะนึกว่ามุกลืมจริงๆครับบางทีมันจะมีช่วงช็อตนะคนเราไม่เป็นไรคุณอยู่ข้างล่างสามารถเปิดเนื้อดูและร้องตามพวกเราไปได้โอเคไหมฮะ เหมือนไม่โอเคแล้วเสียงแผ่วๆฮะ เพลงต่อไปเป็นเพลงที่โด่งดังนะหยิบเพลงนี้มาเพราะเชื่อว่าหลายคนร้องตามกันได้เป็นเพลงที่ พี่อะตอมเขาร้องไว้ผมค่อนข้างจะร้องทุกงานนะฮะแต่เชื่อว่าหลายคนก็ไม่ได้ตามผมทุกงานหรอก เพราะฉะนั้นแล้ว <laughs> เราก็มาร้องให้ฟังในวันนี้ด้วยกับเพลงที่มีชื่อว่าอ้าว ใครนะที่อินกับเพลงนี้ ตะโกนออกมาดังๆได้ หรือใครที่อ้าวนะฮะอยู่ข้างล่างนะฮะบรรยากาศมันค่อนข้างร้อนนะร้องทับได้นะ บีบเข้าไป บีบน้ำตาแล้วบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจ เธอขอโทษเรื่องวันนั้นที่เคยทำผิดกับฉันนะอย่ายกโทษให้เธอ ได้ไหม แต่เห็นใจ เธอตีหน้าเศร้าเล่าเรื่องเขาฉันเองก็เห็นใจ แต่ถ้าเธอยังเป็นโสดและถ้าเธอยังมีเขาเธอจะกลับมาหาฉันไหมทุกคนก็ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไรนะ เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็ เธอไปเลือกเขาไง ยังจำได้ไหมที่รัก ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ดีนะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาว่า หยุดกลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลาร้องขออะไรเธอไม่มีวันได้ คืน ไม่เข้าใจ เธอนั่นแหละที่บอกวันนั้นว่า แม้วันนี้โลกจะแตกหรือว่าฟ้าจะถล่มเธอจะไม่เคยฉันกลับไป ก็ตอนนั้นฉันขอให้เธออยู่ยังไง เธอบอกเธอรู้ตัวดีว่าทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้เธอจะไป เธอลองมาเลือกฉันไง ยังจำได้ไหมที่รักว่ายังไงทุกคน ยังเหลือน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้ คืน ไม่มีวันได้คืน อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมา อย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้ คืน ไม่มีวันได้คืนฉัน ยังไงก็ไม่มีวันได้ คืน ขอบคุณมาก